สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ M Gamingz ในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม Modern Combat ทู Black Pegasus ในตอนที่ สี่ กันแล้วนะครับ หลังจากความเดินตอนที่แล้วเนี่ยเราได้คุ้มกันรถคอนวอยเนาะของ เอ่อ ของของใครว่าของเพื่อนเรานะครับ อืมนั่นก็คือเราเนี่ยได้เป็น เป็นตัวประกันนะครับ ไม่ใช่ตัวประกันสิ เป็นตัวละอ่าเป็นตัวร้ายนะครับ คนหนึ่งที่ชื่อว่า เอ่ออาซามินะครับ เอออาซิมิใช่ครับ อืมอาซิมิ หรือเปล่าวะมันอ่านถูกหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะครับ น่าจะเป็นหนึ่งในผู้ก่อการร้ายนะครับ โอเค ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อเลยครับ let's go มากด continue นะครับ อ่า น่าจะเป็นภาคต่อของ เอ่อ น่าจะเป็นตอนต่อของ เอ่อ ตอน ตอนที่แล้วนะครับ
Situation is
ที่เราได้
outside is worse.
ทำลายรถถัง แล้วก็มันจบอยู่ตรงนั้นนะครับ
Ride with the
ตอนนี้น่าจะต่อกัน
through enemy territory. Expect strong resistance from local forces. Hit them fast and hard.
ตีอาซิมินะครับ มา โอเค คุ้มกันคอนวอยของเราเหมือนเดิมนะครับ โอเค คุ้มกันคอนวอย โอเค มา คุ้มกัน คุ้มกันคอนวอยเหมือนเดิมนะครับ อืม มา โอ้ แต่รอบนี้เราขึ้นป้อมเลยวะโห เล่นเราเกือบตาย โอ้ ปืนฮีท ปืนฮีท อ้าว ตายเหรอ จะตายแล้ว โอ้ โอเค ใช้ได้ เปิดมาก็ตายเลยเมื่อกี้ อุ้ยโอ้ กูจะตาย โอ้ อะไรอะไรหืม ไปเลย อุ้ย Destroy the truck โอเค เอื้อ จะตาย ตายเลย ยิงด้านซ้าย โอเค ยิงด้านซ้ายบ้าง โอเค หมดยัง ยังไม่หมด มันอยู่ข้างหลังเรา ทำลาย ทำลาย โอเค อืม เราต้องขับรถไปเรื่อยๆใช่ไหม ได้เลย อุ้ย โห โห ลองปืนฮิต โอ้ย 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 ยิงไม่ได้ อะไร
العدو في القاعدة، هجوم! Holy mother of... Go! You can't take on a freaking chopper! I'll have your head! Ah, not again. Pick up the pace, Rollins!
I think we lost him.
มันผ่านยากมากครับ ผ่านยากมาก
It's back again! I'm gonna have to take a detour.
Just get us out of here!
Yes, sir.
Rollins, we just came from here. Stop the car. Look over there.
You go grab that ammo. If the chopper comes back, it could come in handy. Anderson, cover him.
حددت الهدف. النجدة. هجوم!
มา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 
All right.
Target spotted!
Here, straight ahead.
وجدتها.
ว่ะ โหดมาก เอ๊ะเอ๊ะ
Target spotted!
I was hoping he'd come back. Anderson, use the R P G to turn that chopper into scrap metal. Curse you! I was hoping he'd come back. Anderson, use the R P G to turn that chopper into scrap metal. I'll have your head.
A good shot, Anderson. Now, Rollins, just get us out of here.
I cannot believe we survived.
Pronto.
But you still saved my life, and this is why I will not report you to the ambassador.
Azimi, the military of our nation trusts your ability to make this country a better place and wish you good luck in your endeavors.
โอ้ โอ้ บอกได้คำเดียวครับ ยากมาก คือยากที่เหี้ย โห มันยังดีนะที่ผมรู้อ่ะ ผมเพิ่งรู้นะนะไอไอวงส้มๆอ่ะ คือปืนปืน missile ใช่ โอ้โห เพิ่งรู้ โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Modern Black Panther ซับไว้เพียงเท่านี้ก่อน เหนื่อยมากจริงๆ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับคลิปนี้ See you again ครับผม